เก็บเล็กเก็บน้อย
ค่ะวันนี้นะคะก็ลิช่ากับคุณแม่นะคะ
แล้วก็เข็นไปขาย
คุณแม่นั่งอยู่ข้างหลัง
แล้วก็เอาเงินมา
วันนี้เราก็ได้มาทำงานนะก็เดี๋ยวจะมีคุยงาน
บางคนนะบอก คุณยายคุณยาย
ตอนบ่ายนะคะ
วันนี้หนูโชคด
แต่ว่าตอนเช้านี้ก็มาไหว้พระก่อน้นะคะที่นครปฐมนะคะองค์พระปฐมเจดีย์
ี มีบ้าน โอ มันทิ้งเอาไว้นะหม้อ เก่าๆแล้วก็
เพิ่งมาถึงเองนะคะ
มีอะไรนี่นะกระป๋องเอ่ยอะไรเอ่ย
ก็เดี๋ยวจะเข้าไป ทำบุญไหว้พระกันข้างในตอนนี้ก็ได้ชมบรรยากาศด้านหน้านะคะบรรยากาศร่มเย็น
หนูเก็บไปขายได้ตั้ง 30 บาทไปไว้นะ แล้วยาย
สวยมากนะคะ
เวลากินซื้อกับข้าวกิน
วันนี้ที่จะมาพูดนะคะก็คือ
นี่แหละท่านผู้ใจบุญ
สวยท้าแดดเนียนท้าแดดได้ยังไงนะคะเพราะว่าเราใช้เซตล้างหน้าของอามาร่าค่ะ
ถ้าท่านได้ แต่อยากจะรู้นะ
ซึ่งเซตล้างหน้านี้นะคะ จะช่วยป้องกันให้ผิวนะคะ
ช่องสามนี่แหละนะ
ทนกับแสงแดดทนกับเครื่องสำอางทนกับครีมได้นะคะ
เขาจะถ่ายตามหมู่บ้าน
เพราะว่าเขาจะทำให้ผิวที่แพ้พังไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรมานะคะ
โดยเฉพาะ นะ
ไม่ว่าจะแพ้ครีมแพ้เครื่องสำอางแพ้สเตียรอยด์นะคะ
เกมแก้จนหรืออะไรเนี่ยนะ
จะทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ
เขาก็มี
กลับมาเต่งตึงนะคะ
นะ
เพิ่มคอลลาเจนให้ผิวนะคะผิวใครที่ได้ถูกการแพ้ถูกสารเคมีต่างๆนะคะทำลายจนผิวแห้งกร้านหยาบกร้านนะคะ
พ่อบ้าน พิการ ภรรยาก็เลี้ยงลูก
แล้วก็อ่อนแอลงนะคะ
ไปกู้เงิน
แพ้ง่ายนะคะ
นะ
เซตล้างหน้านี้จะทำให้ผิวของคุณเต่งตึงนะคะ
ตามชาวบ้าน
เนียนกระชับรวมไปถึงหน้าใสขึ้นด้วยค่ะ
ให้กู้ เสร็จแล้วก็ไม่มีปัญญาใช้
ถ้าใครอยากจะสวยใสไร้สิวนะคะ แล้วก็หน้าเต่งตึงนะคะ
ดอกเบี้ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเสร็จแล้ว
ย้อนวัยเป็นผิวเด็กนะคะ ตอนนี้ลิช่า 30 แล้วนะคะ ก็มั่นใจได้เลยนะว่าผิวหน้าของเราเนี่ยได้ย้อนวัยไปแล้วนะคะ
บริษัทเนี่ย ที่ทำ
แล้วก็สตาร์ฟให้ผิวเนี่ยอยู่เป็นอย่างนั้นนะคะ
บริเกมแก้จนเนี่ยเขาก็
ให้ผิวเนียนใสไร้สิวนะคะ
หาวิธี
แล้วก็ลดอาการแพ้ต่างๆ
ให้โทรประชาสัมพันธ์สินค้า
ใครที่แพ้ง่ายเหมาะมากๆเลยค่ะ หรือว่าใครที่แพ้หนักมากก็เหมาะมากๆนะคะเพราะว่าจะทำให้การแพ้ของคุณนั้นหายไปแต่ต้องขยันใช้อย่างจริงจังนะคะแล้วก็ต่อเนื่องในระดับหนึ่งนะคะจะทำให้ผิวของคุณเนี่ยกลับมาแข็งแรงแล้วก็อยู่ตัวมากขึ้นค่ะ
แล้วก็ให้เล่นเกมนิดๆหน่อยๆโอ้ท่านเชื่อไหมบางคนเป็นหนี้ตั้ง 5-6 หมื่นก็มี นี่แหละเขาก็ช่วยแบบทางอ้อม
อย่าลืมนะคะเซตหน้าใสสามารถชมได้ที่ YouTube นะคะริช่าร้านชำหรือว่า
ถ้าหากว่าไม่ช่วยอย่างนี้นะ ถ้าไม่ทำอย่างนี้ โอ้ทั่วประเทศไทยไม่รู้มากขนาดไหน
Facebook แล้วก็แฟนเพจนะคะ ชื่อว่าริช่าร้านชำเหมือนกันค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวพบกันนะคะทาง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ
ท่านผู้มีบุญมีบารมีที่เคารพ
บ๊ายบาย
ความเมต